มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว อันนี้ของฝากนะคะ ของฝากจากพี่ชายค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่ามีอะไร อันนี้ก็ของเพิ่งจะส่งมาถึง แกะดูอันเล็กก่อนแล้วกัน แอนแอน <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ มิตรภาพดีๆ ก็เล่นเฟซนำกันนี่แหละจ้า เล่นเฟซนำกัน พี่เพิ่นกะผ่านแล้วเนาะจ้าเนาะ โอ้ย มะม่วง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ของมาถึงแล้วจ้า แกะเลยนะคะ แซ่บจ้า แซ่บ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ของฝากมาถึงแล้ว มิตรภาพมีจริงค่ะ มิตรภาพมีจริง มิตรภาพดีๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับของฝากจากพี่ชายจ้า โอ้โห นึกว่าบ่มีของ ตกกระจายเบิด อยู่ในกล่องมีตั้งแต่อิหยังนี่ กระดาษ มีอยู่จ้ะ มีอยู่ ขอบคุณมากนะคะ ของมาถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ